ถามชื่อก่อน
อ่ะ
อันนี้คือพลทหารที่ได้รับการคัดเลือกได้ใบแดงทว2ที่จะเข้ารับราชการ เป็นพลทหารในปีนี้ คนแรก ชื่อว่าอะไร
พลทหารอุ่นค่ะ
ครับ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 บ่แมนค่ะครับ ครับครับครับบ่แมนค่ะ
คุณมาเป็นทหาร
ทหารยังมาอ่อนแอแท้
คุณต้องเข้มแข็ง ไม่ใช่ว่าจะมาฆ่ามาฆ่า คุณต้องครับ ชื่อว่าอะไร ไม่มีคำว่าร้องห่มร้องไห้เป็นทหารต้องอดทน
เฮ้ย
ชื่อว่าอะไร
พลทหารอุ่นครับ
คนต่อไป ชื่อว่าพลทหารอะไร
ผม พลทหารเข้ม ใส่ลายเบอร์ตองครับ
โอ้โหเบอร์ตอง
พลทหารเข้มไซลายเบอร์ตอง
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ยังไม่
ต้องเข้มแข็งแบบพลทหารเข้มสายลายเบอร์ตองแบบนี้เข้าใจไหม
ผมว่ามีคนที่เข้มแข็งกว่าพลทหารเข้มนะ
เข้มแข็งยังไง
เขายังไม่วางอะไรเลย
เป็นตาหนักเนาะ
พลทหารอะไร
พลทหารอุครับ
ทำไมชื่อสั้นจังอุอะไร
อุยุอาญะครับ
เง่าเลยบัดนี้เง่าเลย
ให้ถามนะ หอบมาเพื่อ อะไรนะ
เหนื่อย
อะไรคือเหนื่อย
หอบ
พลทหารอุ่นมาอยู่ตรงนี้ ดีแล้ว การเป็นทหารที่จะไปรับใช้ชาติที่จะไปเป็นรั้วของชาติ ต้องเข้มแข็งแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
เอ้า
ไม่ใช่เขาจะทำอะไรก็มีแต่จะหลบห้องร้องห่มร้องไห้
เอ้าแล้วผู้พันครับแล้วคนนี้ล่ะครับผู้พัน
คนนี้คือใครเนี่ย
เพิ่งบอกบทเมื่อกี้ เป็น